หนึ่งในโมเดลรถการแข่งขันในงาน เอฟ ไอ เอ Asia Road Racing นะครับ สนามช้างนี่ก็จะมีรถหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ เป็นรถแข่ง One Make Race นะครับ นั่นก็คือนี่ที่อยู่ข้างหน้าผมก็คือ TVSRacing นะครับ เป็นทีม TVSRacing ก็คืออยู่ในรุ่นการแข่งขัน ที วี เอส อ่า One Make Race นะครับ เป็น Apache One Make Race ก็คือชื่อเต็มๆของรถรุ่นนี้ก็คือ TVS Apache สามร้อยสิบ RR เป็นรถ Super Sport จะบอก Super Sport ไม่เชิง รถสปอร์ตละกัน สามร้อยสิบ สามร้อยสิบ ซีซี เครื่องยนต์บล็อกคุ้นๆ ซีซี คุ้นๆ นะครับ ก็ใช้ร่วมกับอ่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัว สามร้อยสิบ อาร์ ที่เป็น Naked แล้วก็ตัว สามสิบ จี เอส นะครับอ่าก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันเลยนะครับ ก็คือเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกตั้งนะครับ ตั้งที่เยื้องไปทางด้านหลังนะ เอียงไปทางด้านหลังนิดนึงนะครับ เอียงไปทางด้านหลัง เบรกหน้าเป็นเบรกเจจวนนะเจฮวนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอ่าโช้คหน้าเป็นโช้คหน้า Öhlins นะครับ ปรับเต็มระบบแล้วก็ชุด part ทั้งคันก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ไม่แน่ใจเรื่องของน้ำหนักนะ เดี๋ยวมีโอกาสนำข้อมูลมาเดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงว่าอ่าตัวแรงม้าสูงสุดแล้วก็รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ นี่ก็คือฝากไว้ก่อนนะครับสำหรับรถแข่งของในรุ่นของ ที วี เอส One Make Race